ผมจะโปรโมทไม่หยุดจนกว่าพวกคุณจะซื้อ ลิงก์อยู่ใต้ description นะจ๊ะ เอาล่ะพี่ซีดเบเกตตอนนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันใน Demon Slayer Infinity Castle นะ ก็ดูมาแล้วก็มาหวีบกันเลยนะครับนะ จริงๆอยากจะซื้อเวอร์ชัน Steam นะผู้ชมแต่ว่ามันแพงมากเลยภาคสองอะแถมผมลองไปซื้อดูมันไม่ปลดล็อกทุกตัว เดี๋ยวรอโปรปลดล็อกก่อนค่อยมาเล่นกันนะจ๊ะ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปเรื่อยเลยนะเป็น keyword Demon Slayer นะนะแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆเรามาอันนี้ก่อนดีกว่าเพราะมันเขียนว่าอากาศะ rework กันนะเรียกได้ว่าเอาท่าใน the movie นี่มาเต็มพิกัดแล้วแหละไปเลยลูกปลาอากาศะไหนพวกมึงเล่นอะไรกันวะ
กูเล่นทันจิโร่อะร่างเอาจริงเลย
เฮ้ย แล้วมึงมีอันนั้นไหมมึงมีแบบว่าอ่านกูไหมอ่าน spoil
เฮ้ยว่า อาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะ
เฮ้ยแอร์ไทม์ โอ้ยโอ้ยเยี่ยเฮ้ยมีกระบวนท่าตีนด้วยกระบวนท่าตีนเย้ยเฮ้ยหลบได้
เฮ้ยไกลจังอ่ะ
เอ้ย
<laughs>
เย้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
เฮ้ย
อากาศา combo เนี่ยมา combo อากาศาอากาศาอากาศามา
เดี๋ยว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 ผมขอลุกก่อน
combo เฮ้ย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 
แกลำแล้ว
โอ้ยเอาเพลงดับเลยเอ้า
เอาซ้ำเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ย
อิว
ว
หัวดาว
เอาหน้าดำเลยแม่งทุบกูหน้าดำเลย
แล้วทำไมมึงถึงตายวะ เฮ้ยไปเกตอะไรอ่ะ
ป่านน้ำ
โอ้ย
กิยู
กิยูอ่ะ
เงากิยูมา
เฮ้ยเรียกปาน้ำเด็กร้องนะ
แม่มึงจะเสือปลา
ปาลีนะไปเก
ป่า
อืม
เฮ้ย
แม่ง
เฮ้ย
โดน
เฮ้ย
มาด้วย
เสียงกูเฮีย
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวโบราณไอ้เหี้ย ไอ้พีตัวมึงหนวกหูไอ้เหี้ย
แล้วกูควันเสียง
ไอ้ตาบอดหนีอากาศหนีก่อนนี่จะกลางวันกูไม่ได้หนีจากมึงกูหนีพระอาทิตย์ต่างหาก
โอ้ยตาบอด
โอ้
เฮ้ยกูฟันหนูหลุดเลยกูฟันหนูหลุดเลย
โอ้ฟันสกินนี่พี่กูหลุดเลยแม่งเงยอย่างนี้ต้องเจอปลาลม
สู้กันอยู่
วายุต่างหาก ระวังน้องร้องนะ
ไอ้แม่งกูจะเรียกลมไอ้สัส
มาละ
เฮ้ยดากิ
เฮ้ยไม่ใช่บันเสียงเหรอ
ดากิ แล้วดากิไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้นี่
แม่ง
ป่าเสียงของพี่มานี่ดิ
มันอ่อน อีนี่มันอ่อนนะโอเค
ชิโรคาทายา
โย่เฮ้ยสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ต้องเรียกพี่ชายต้องเรียกพี่ชายออกมา
ไอตัวกระจอก นี่
โอ้ยแรงยังอ่ะ
ต้องเรียกพี่ชายออกมา
พูดดิโอนี่จัง
เฮ้ยมีคันสีด้วย
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว้าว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 แกระบำ
วู้ วู้วู้
มันได้เรื่องเลยมันได้เรื่องเลย
โอ้ยลำลำโอ้
ลำลำอย่างนี้แพ้นะเนี่ย
มั่ว ไปแล้วไปแก้จ้า
ลีดบอย ลีดบอย
เย้ยกูสาห์รอตั้งนานเอามึงฆ่ากูเลย
รีทำไม
ถ้ามันจำเป็นไปเกตฆ่าพี่ซะ
นี่ ไม่เป็นไรผมก็จะรีบกัน
ไอ้เหี้ยมึงก็ตีกูดิ
ไอ้ไอ้ล่างซ้ายนี่มันอะไรวะอสูรเงา
ไอตัวหลุมภาคแรกเลยปะ
ใช่เหรอวะ
ที่มันดูดทันจิโร่เข้าไป
โอ้ยเฮียกูกู
อ๋อไอ้บึ้งอะเหรอ
กูได้ตัวกระจอก
ใช่ไหมไม่ใช่หลุมดำๆที่ดูดทันจิโร่เข้าไป
เออใช่หลุมดำดำมันคืออสูรที่จะขโมยผู้หญิงไปต่างหากไอ้เหี้ยทุกๆค่ำคืนผู้หญิงในเมืองนี้จะหายไป พี่พี่ไม่รีตัวเออ
ไม่กูเพิ่งลุกขึ้นเลยไปเก็บไม่ยอมให้กูเปลี่ยนตัวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เขาตายเขาโดนผมตายเดี๋ยวชิโนบุมาชิโนบุอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนตัวอยู่
Five minutes later.
ไอพี่พี่บุ๋มข้างหลัง
เหี้ยอสูรข้างขึ้นมาพวกกระจอกมานี่
อสูรเกียโก
เจย
เราว่าแล้วตัวนี้มันเก่งนะไอ้เหี้ย
เก็ตเกาะ
ไอ้เหี้ย
อสูรเกียกเกาะ เฮ้ยอืมอืม
โอ้ยเหี้ยไหปัญญาอ่อนนี่แม่งแม่งเอ้ย
นี่ไง เฮ้ย
โว้ยเหี้ย
โอ้ เกียกเกาะนี่ เฮ้ย ฟ้า
เขาเขาเกียโก
แม่งเอ้ย
เกียโก กลับมา
ไอ้เหี้ยเกี้ยง
เกียกเกาะหนี แม่งกูมั่นใจว่าทางตรงกูไม่แพ้ใครอะ
ว้า
โอ้ยโดนไถ โอ้
เย้เย้เย้
ต่อเนื่องเฮ้ยตายตัว
หัวดำเลยหัวดำเลย
โอ้ยเหี้ยแม่ง
หยุดเอากิโกะมาดิ
เราเกียโกะแล้วล่ะ
แม่งอย่าลุมกูดิ
ตอนแรกก็จะเป็นลุมเลย
กู เพราะมึงเป็นเกียโกมันหน้ามันไส้เฮียกูเลยอยากลุมไปเล่นนี่ดีกว่า Slayer Battleground อุ้ยมูเกนมีหลายอันเลยเอาไหนดีอะและเนี่ย map ที่เขียนว่า Demon Slayer แต่ว่าผู้เล่นแค่หนึ่งคนน่ะ
ต้องมันมากแน่เลย
ดูซิเข้าไปมีแซนว่า อ้าวแล้วมันมาไงโหโห โหโห โหเลยแหละ
คือหน้าหน้าเข้าตามไหม
ไอ้เฮียมีให้เล่นมีให้เล่นมุสันด้วย
ได้ เฮ้ยรอ
เฮ้ยมีอะไรมูซันด้วย
เฮ้ยไปเก็บพี่ว่ามันโกหกอะ
เนี่ยพี่บีพี่ พี่บีเราเข้ามาเนี่ยเบเกมเข้ามาแล้วเนี่ย
โอกาสโกหกถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เออมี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 
ไม่ไอ้เฮียยิงหน้า
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
เฮ้ยของกูจิโบ
อูจิโบ มาโก
มันยิงได้รัวขนาดนั้น
ถ้าเกนยายิงได้อย่างนี้นะมึงเตรียมตัวตายหมดเลยเฮียรีเจนไม่ทันหรอก
เฮ้ย Survival the Demon Slayer เราต้องไปเบศูนย์เหรอ
เฮ้ยเอามาดิ เอามาดิเอามาดิไหน
แมปดูดีมากเลยอะบูม
ไหนส่งลิงก์มา
คนเล่น คนเล่นศูนย์นะเมื่อกี้ที่พี่พูด
ไม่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 ศูนย์ไม่ศูนย์เข้ามาเลยเข้ามาเลย
อ๋อ
โอ้หน้าปกดูแบบว่า
ใช่ไหมดูแล้วเล่นอะ
ดูดูกระจอกชิบหายเลยเอ้ย Silver Surfer วันนี้วันนี้พี่พี
<laughs>
มาแล้ว เหี้ยเหี้ยอะไรกูกูเล่นจรวดแล้วจรวดก็ระเบิดไอ้ไอ้ควายแมปมึงแม่งใช้ได้นี่หว่า
ไอ้มันมีแมปชื่อมุกเกนด้วยมันเป็นสุ่ม skill ตีกันนะ
เฮ้ยมุกเกน
มาถึงมันจะให้น้ำก่อนเอ้ยไม่ใช่ว่าจะเรียกเรียกน้ำตลอดเลย
ปานน้ำเด็กร้องนะ
เหมือนหินผาปานดิน
ปาน
ปานดิน
ปานดิน เดี๋ยวกันต่อโอ้ต้องสุ่มมา
เฮ้ยสุ่มดิ
เออเหมือนแบบมวยอ่ะเอ้ยเอ้ยกูเปิดมากูได้ไฟเลยอ่ะ
เฮ้ยผมได้ epic เลย
กูได้ legendary อ่ะไปเปิดมาเป็นไฟไม่ต้องสุ่มเลยมาดิ
ปิง อะไรอ่ะ sickle คืออะไรวะ
ไอ้อ๋อไอ้เคียวไอ้นั่นไงไอ้โอนี่
อ๋อเคียวโอ้นี่จัง
เฮ้ยเท่ยังอ่ะแบบโคตรเท่เลยอ่ะ
มันคือโอ้เอ้ยมัน movement ดีจังเลย
เออดูดีจังเลยอ่ะกด
โอ้ได้ปลาเสียง
เฮ้ยผมได้ไฟ
อ้าวแล้วกูได้ shockwave
ช็อกเวฟเนี่ยคาสาปะ
อากาศาว่ะเฮียมันเลือกกูอ่ะ
ไหนมึงอยู่ไหนกันอ่ะเฮ้ยเกมมัน movement ดีจังวะ
อืมผมได้ปั่นไฟเฮ้ยพี่
วิ่งมันวิ่งเร็วอย่างนี้เลยเหรอวะ
พี่พีเป็นไฟปะ
เออ มึงลองวิ่งแล้วแบบกด dash ไปด้วยดิกระโดดกระโดด dash กระโดดอ่ะ
พี่พีก็เป็นไฟอยู่ปะ
พี่ก็ไฟพี่ก็ไฟไปเก็ตรีได้นะ
มามามาเป็นไฟสองคนเนี่ยเขามาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันเท่อยู่เลยเกมแบบนี้
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยพี่ลองกดดอทกลางอากาศดิมีเอฟเฟกต์ด้วย
โอ้ยกูเกือบตายเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยแม่งกระสุนสุดยอดเลยว่ะ
กดดอท
เออเราต้องล็อกเป้าก่อนป่ะกดเมาส์กลางแต่เมาส์กลางกูเสียทำไงอะเดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บ
เฮ้ยกดปุ่ม
เฮีย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกูขอล็อกเป้าก่อนเออได้ได้ได้
มันมันมันกดปุ่มทีด้วยไปหาคน
เว้ยเว้ยเว้ย
เว้ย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 
อุ้ยมี parry parry
มันแพ้รี่รัวๆเลย
โอ้ย
ไอ้กูเปิดกูเปิดเซนส์อะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ไอ้แม่
เฮ้ย
เฮ้
งแบบ
ย
แบบแม่งมันดีว่ะ
ว้าย เฮ้ยเอาเวกได้เอาเวกได้เอาเวกได้ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะท่าใหม่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยแย่แล้วแล้วแมปมันหาพ่อ
โหทำไมมันตีแรงอย่างวะเกมมันตีโคตรแรงเลยอะ
เสียง เสียง เสียงพิธีตายโอ้
เฮ้ยต้านพลังเออ้
เฮ ย
โอ้ยแม่งมันโอ้ยแม่งก็แม่งทำลายเครื่องสร้างได้ด้วย
เฮ้ยแม่ง สิ่งก่อสร้างก็ระเบิด
แม่งตั้งใจทำเนาะ
อ่าแล้วแบบแม่งมันเย้ยมาโคร
โอ้
บอกสู้ไม่ได้เลยโอ้ยมันเก่งอย่างวะ
ย เออมัน ไอ้เหี้ยมันสู้อากาศไม่ได้เลยเว้ย
แม่งกระสุนมันแบบเริ่มไม่ลดเลยอ่ะ
คือเลือดเขาไม่ลดเลย
ใช่เลือดพี่ยังเต็มอยู่เลยเว้ยตอนเนี้ย
โอ้โห
แม่งกูชอบที่มันต่อยประทะกันที่หายยังไม่โคตรเท่เลย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยตายเลย
ระบำ
โอ้ย
เสียง
ระบบเสียงไอ้เหี้ย
ว้าว
เฮ้ยเอฟเฟกต์แม่งกูลายตาแล้วตาจะบอดโอ้มันระดับ mythic เลยด้วยว่ะไอ้เหี้ย
ใช่ของพี่ mythic เลยมันมี mythic อันนึงเป็นหมอก
มึงต้องได้ มึงต้องได้ปราณหมอกอ่ะ
เอออยากได้หมอกอะอยากเห็นหมอกอะ
นี่หัวอะไรอ่ะ
โอ้ย
ยัดมา
ตัวเฮ้ย
แปดทบ
เฮ้ย
มองไม่ทันเลย กูจะสู้ไม่ได้เลยวะ เฮ้ยหัวขาด
ขาดเลย
กูเล่นกองคอ เย็นแม่งมึงเอ้ย
แม่งกูสุ่มมึงดี
โอ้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 ว้าวว้าว
แปด หกทบ
ว้าวไอ้เหี้ยมันเก่งกว่ากูอีกอะตัวมันอะ
แม่งตัวบ้าเกมอะ
หนึ่งทบ
โอ้โหหันเลยสู้ไม่ได้อากาศา
โอ้ยกูได้ซาว
เฮ้ยลองดิมันนะโคตรมันอะ
ซาวการ์ด
สาวกาอะไรวะ
สาวการเหี้ย โดนสตาร์ดเกโตโซนิโนกาลี
โอ้
ตื้อตื้อตื้อ
เฮ้ยลุมมาศูนย์ลุม
เอาหัวหลุด
ตื้อตื้อ
มาศูนย์
เลยหัวหลุดเลยผม
ตื้อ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 เอาตายไปแล้วเหรอ
อืม
หัวหลุดเลย
โอ้ยแม่งปลามันแบบมันพลิ้วอะกระบวนท่าเป็นปลาเป็นปลาเป็นปลาที่เรียบง่ายเป็นปลาที่เรียบง่ายมากเลยแหละ
โอ้ ย
เอาตาย
ตาย
ไอ้เป็นเก่งไอ้ขอปั๊มทำให้ตายนี่เผื่อได้คิโนคามิคากุระ
แป๊บนึงผมพยายามสุ่มมิดเอ้ยเมื่อกี้ได้มิดอยู่แล้วโถ่
ทำไมปลาน้ำมันเก่งจังวะมุกเซ็ต
แรงมากเลยเมื่อกี้เลือดกูหายเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะที่มึงตีตีแล้วกดไอ้เหี้ยกังหันอะตัดหัวเลย แต่ถ้าตัดหัวไปเลยโอ้หัวหลุดเลย
มาเอาไว้ได้ละเอาไว้ได้ละเอาไว้ได้ละ
นี่พี่พีอยู่นี่
ไอ้ทีนี้
ใช่ไหมใช่ไหม
เล็ง เล็งพี่พีเลย
เฮ้ยเนี่ย
หายใจเป็นไฟเลย
เฮ้ยเป็นไฟแล้ว
อุ้ย
โอ้ยท่าอะไรเปลี่ยนบ้าง
ซันแดน
อะ
ไปพีพีตีกูห้าสิบเปอร์เร็วเร็วเร็ว
อ๋อต้องทำให้ตัวเองเลือดห้าเหลือห้าสิบเหรอ
เออลุมลุมกูลุมกูลุมเอาไว้ขโมยห้าสิบเลย
พี่พีดีกว่าพี่พีท่าพี่พีแกคอมโบยาว
ตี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 พอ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 
โอเคโอเค
เฮ้ย
โอ้ย
เย็ดมา
ถ้าอะไรอ่ะ
หายไปไหนแล้ว
เรนก็คือ
ไอ้กูหันมามองด้วย
ไม่
เชี่ย
ไอ้นี่ไงไอ้ตอนสู้กับซีซั่นหนึ่งอะ
เฮ้
เป็นไฟด้วยอ่ะตัดแล้วเป็นไฟอ่ะ
ย กูจะไม่ยอมให้เนสโกะเฮ้ยตัดคอ
โอ้ พี่บี
เอาแล้วไม่ตายด้วย ออกเกม โอเคพี่ซีดเบเกก็ต้องจบกันไปแล้วสำหรับรายการ opz tv แล้วก็ keyword Demon Slayer ใหญ่บากของเราก็เป็นยังไงกันบ้างนะแหมดูหนังมาแล้วก็เอาใหญ่เลยนะก็สำหรับใครนะที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปตั้งแต่กี้ด้วยจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย